ตอนนี้เรามีห้องแล้วเนาะ ถัดไปเดี๋ยวจะ demo นิดหนึ่งครับว่าการวาง Teacher NPC ที่จะคุยกับนักเรียนได้
อืม
การวาง Blackboard แล้วก็มีเทคนิคต่างๆไงบ้างเพื่อเราจะได้เอาไปลองใช้ห้องของเราได้อะนะครับ
ครับ อืม
งั้นเดี๋ยวขั้นที่ 1 ผมจะเชิญมอสมาช่วยสร้างของก่อน ผมก็ start hosting ตอนนี้มีโค้ดแล้วเนาะ
map
มอสลองดู map water bucket apple agent
bucket โอเค เจอแล้วเรียบร้อยนะครับ
ครับ เราลองหันมาดูซิ ตอนนี้ผมอยู่ที่ 2000 69 2000 เดี๋ยวผมจะ teleport มอสมาตรงนี้ก่อนนะ 2000 69 2000
เพราะว่าเบื้องต้นมอสไปเกิดตรงจุดเกิดที่ไม่ใช่จุดเกิดสิห้องเดิมที่ผมอยู่ นะครับ เดี๋ยวอาจารย์เสกผมไป
Teleport
นพดล
เอา all player เพราะมีอยู่คนเดียวเนี่ย ทุกคนมาเลยนะครับ
อ่า
มาที่ 2,000 73 2,000
ปึ๊บ
เฮ้ย
เรียบร้อย
เอามาแล้วมาแล้ว เพราะว่าทุกคนผมก็ไปด้วย
<laughs> ทุกคนซ้อนกัน
คราวนี้เดี๋ยวระหว่างทางนะครับ สิ่งที่ผมจะทำเนี่ย ผมจะสร้าง NPC แล้วก็ใส่ Blackboard ให้ดู แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เดี๋ยวผมจะตั้งผู้ช่วยของเราคือมอสเนี่ยนพดล R ตัวนี้นะครับ ให้ ลองสร้างกิจกรรมในห้องนี้ไปพลางๆเนาะ
อืม
game mode player ก็คือนพดล R
ปึ๊บ
ตอนนี้มอสอยู่ในโหมด Creative แล้วมอสลองสร้างของได้ไหม นะครับ
ปึ๊บ
เรามองไปที่นพดล R นี่อยู่
สร้างอะไรดี
ลองดูซิว่าทำอะไรได้ไหมไปเคาะทุบกระจกก็ได้ครับ
ไม่เดี๋ยวผมย่อ
แต่ไม่ดีนะสนับสนุนความรุนแรงเอาวางของดีได้
โอเค
เดี๋ยวเราหันมองเราค่อยกลับไปดูมอสนะว่าเขาสร้างอะไร เดี๋ยวผมสอนวิธีการที่เราจะวาง NPC นะครับ แล้วก็ การสร้าง กระดานดำนะครับ ตอนนี้ผมกดตัว E คือ Equipment ผมอยู่ใน Creative Mode เนาะเราสามารถที่จะหยิบของมาวางไงก็ได้นะครับ เราลอง search หา Chalkboard ไม่มีก็ Slate แถวๆเนี้ยเดี๋ยวหาจากนี้ดีกว่า ปึ๊บอยู่นี่มันย่อไว้นะครับ แล้วก็เราจะเอาบอร์ดใหญ่ก็คือเรียกว่าบอร์ดตัวนี้เราเอามาหยิบวางไว้ตรงนี้ เนาะ อีกอันหนึ่งที่เราอยากได้คือไข่ในการ spawn NPC ก็คือ non player character ปึ๊บ นะครับ ผมสามารถใช้กดเลข 1 กดเลข 2 สังเกต item ผมจะเปลี่ยนไปนะ1 2 1 2 นะครับ ตรงมุมนี้ผมจะวางบอร์ด บอร์ดเนี้ยจะกินขนาด 3 บล็อก นะครับ เรายิงตรงกลางตรงนี้ แล้วก็เลือก item ที่เป็นบอร์ดเดินเข้าไปใกล้นิดหนึ่ง อาจจะวางบอร์ดตรงนี้นะ กดคลิกขวา ปึ้งบอร์ดมาแล้ว อันนี้ก็ใส่ instruction ของห้องนี้ มีบอร์ดเรียบร้อยนะครับ บอร์ดเรียบร้อย ต่อไปเราอยากจะวางคนนะครับ NPC คือ non player character ตรงนี้ใช้อะไรใช้ไข่นี่ไข่ spawn แต่ว่าตรง Minecraft เนี่ยเขามีสิทธิ์อีกขั้นหนึ่งที่มันจะปิดเอาไว้นะครับเขาเรียกว่า World Builder เนาะเวลาจะวาง NPC เนี่ยเราต้อง enable World Builder ก่อนนะครับ ก็ /world builder แล้วผมก็สามารถวาง NPC ลงไปได้โดยการคลิกขวา ปึ้ง NPC ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ NPC ตัวนี้เราเดินไปใกล้ๆเขา แล้วคลิกขวาที่ NPC เราจะตั้งชื่อได้นี่ก็บอกว่าเป็น room guide นะครับ edit dialog ก็ว่าไป อาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้ว่าบอกนักเรียนอ่ะเวลาเขาทำกิจกรรมในห้องทำยังไงให้ไปอ่านกระดานดำแต่พอทำเสร็จให้มาคุยกับ NPC ให้มาคุยกับ room guide นะครับ อันนี้อาจจะถาม are you done with this room แล้วก็ใส่คำตอบมานิดนึงเนาะก็เป็นโหมดว่า yes I am นะครับ ตรงนี้เราใส่ command ได้ command เนี่ยคงต้องไปเรียนรู้นะครับ แต่ว่า command อันนึงเอาเป็นว่าถ้าเขาเสร็จจากห้องนี้แล้วเนี่ยก็ให้มันขึ้นเหมือนกับว่าตัวหนังสือลอยขึ้นมาแล้วบอกว่า congratulation แล้วกันตรงนี้มันมีคำสั่งที่เรียกว่า title at เดี๋ยวผมเช็คก่อนผมจำตรงนี้ไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็ขึ้น title เขียนว่า congratulations ปึ๊บแต่เดี๋ยวเราต้องลองเล่นดู ตอนนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบเนาะว่าพอเราคุยกับ NPC กดแล้วเป็นไงลองดูก็ได้ ผมต้องปิดโหมด World Builder ก่อน ตอนนี้ World Builder เป็น false แล้วนะครับ เวลาคุยกับ NPC เราคลิกขวา มันก็จะถาม are you done with this room ถ้าผมกด yes I am มันจะขึ้น congratulations ตรงนี้มานะครับ ก็เหมือนกับว่าก็ออกจาก world ได้แล้ว ตรงนี้มันก็จะค้างไว้ ก็อันนี้เป็นพื้นฐานเนาะของการสร้างกระดานดำแล้วก็ NPC เพื่อเราจะไปลองประยุกต์ใช้นะครับขณะเดียวกันตอนนี้จำได้ไหมว่าห้องเราไม่ได้อยู่คนเดียวตอนนี้เรามีใครอยู่มีมอสอยู่นะครับมอสทำอะไรถึงไหนแล้วหันไปดูซิสร้างอะไรหันไปอีกทีสร้างอะไรมาบ้างเนี่ย
กำลังจะสร้าง
โอเค
แท่นบูชา
แท่นบูชานะครับ
สร้างเป็นที่ตั้งเคมี
ตรงนี้กิจกรรมเราจะยังไงก็ว่าไป เราก็มีคนมาช่วยกันนะครับ
ใช่
หรือถ้าตรงนี้ไม่ใช่ผู้ช่วยเราเป็นนักเรียนให้เขามาช่วยเราก็ได้เนาะก็มาช่วยสร้างเนี่ยเราก็ทำได้นะครับ โอเค งั้นเราจบ demo ตรงนี้โดยการเดินไปถ่ายรูปตรงกระดานดำหน่อยไหมมา เราจะเสกกล้องมา give camera เราอยู่ใน Creative Mode เราทำได้หมด เรามีกล้องเรียบร้อยแล้ว
เสกม้าไหมครับ
<laughs> เอาเสกม้านี่ผมเอาไข่ม้ามา Skeleton Horse มา
อืม
มาแล้วสองตัว พร้อม